สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสำหรับตอบคำถามจากทางบ้านถามเข้ามาอาจจะมีคละเคล้าหลายเรื่องลองไปฟังดูนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกนะครับ คุณพานุวัฒน์นะครับ เกี่ยวกับคลิปสอนปูหญ้านะครับ ถามผมว่าที่บ้าน เป็นดินลูกรังมีก้อนหินเยอะ แล้วก็เป็นดินแดงนะครับ ถ้าหากเราจะปูหญ้าตามขั้นตอนที่ผมได้อธิบายได้สอนไปนะครับก็คือขั้นตอนแรกเราจะต้องเคลียร์เศษก้อนหินเศษปูนเศษวัสดุต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เอาออกให้หมด ถ้าหากว่าเป็นก้อนหินก็พยายามใช้คราดโกยให้เป็นกองแล้วก็ตักออกพยายามให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเหลือได้ แล้วเช็คระดับดินระดับพื้นที่ที่เราจะปูหญ้าว่ามันได้ระดับที่เราต้องการหรือยังถ้าหากพื้นที่ตรงนั้นดินแข็งด้วยแล้วก็มีก้อนหินด้วยหลังจากเคลียร์ก้อนหินไปแล้วดูระดับที่เราต้องการถ้าระดับที่เราต้องการมันหนาเกินเราก็ต้องดูอีกทีว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเสียในการถมดินถ้าหากใช้เยอะเกินไปอาจจะใช้ทรายช่วยนะครับลองทรายไปก่อนแล้วใส่ดินร่วนปนดินทรายทับไปอีกทีหนึ่งแต่ถ้าหากไม่มีจริงๆจำเป็นที่จะต้องใช้ทรายก็ใช้ทรายก็ได้ครับสำหรับปูหญ้าแต่เวลาปลูกต้นไม้ในพื้นที่จัดสวนปูหญ้าหากดินเป็นดินลูกรังก็พยายามขุดหลุมแล้วเอาดินลูกรังออกมาเสร็จเรียบร้อยเอาออกไปเลยไม่ต้องเอากบลงไปที่หลุมเดิม เพราะว่าธาตุอาหารสารอาหารในดินพวกนี้มันจะมีน้อยแล้วก็ถ้าหากกบลงไปอาจจะทำให้ดินแน่นเวลารดน้ำ น้ำจะซึมผ่านเข้าไปหารากต้นไม้ช้าด้วยเวลาเราขุดออกไปแล้วเราก็พยายามหาดินดำดินดีๆหรือไปซื้อดินที่เป็นกระสอบเอามาใส่แทนลงไปในพื้นที่ที่เราขุดออกไปเวลาเรากลบหลุมหลังจากนั้นขั้นตอนการปูหญ้า ถ้าหากว่าดินที่เราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยพื้นที่ที่เราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยเอาหินออกไปเรียบร้อยคือพยายามหาดินร่วนปนดินทรายมาใส่และมันจะเกลี่ยเรียบ นะครับดินที่เราปรับเกลี่ยเนี่ยมันจะเรียบมากแล้วก็ดินร่วนปนดินทรายเป็นดินที่เหมาะแก่การปูหญ้าเพราะว่า ทำให้ระดับที่เราเกลี่ยเรียบด้วยและการระบายน้ำดีด้วยเป็นดินที่หญ้าชอบดังนั้นผมตอบคำถามคุณพานุวัฒน์นะครับว่าหากที่บ้านดินเป็นดินลูกรังและมีหินก็ให้เคลียร์เศษหินพวกนี้ออกไปให้หมดเท่าที่จะทำได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อย ถม ดินดำหรือดินร่วนปนดินทรายลงไปและเกลี่ยให้เรียบปรับให้เรียบให้ได้ระดับที่เราต้องการครับจบไปนะครับสำหรับเรื่องที่บ้านเป็นหินลูกรังและดินแดงต้องเอาดินอะไรรองพื้นก่อนนะครับ ต่อมานะครับคุณมัลลิกาบอกว่าเอาต้นพุทธสามสีปลูกใส่กระถางแล้วก็มีแมลงมากัดรากต้นไม้ทำให้ต้นไม้ที่บ้านตายนะครับ เรื่องนี้นะครับ ผมจะบอกไว้อย่างก็คือ หากเราจะปลูกต้นไม้ชนิดใดก็ตามหากไม่แน่ใจว่าอาจจะมีแมลงและศัตรูพืชรบกวนให้ไปซื้อสารกำจัดป้องกันแมลงสำหรับรองก้นหลุมหรือรองก้นกระถางก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้ชนิดนั้นๆของเราอย่างเช่นพุทธสามสีถ้าเราจะปลูกลงในกระถางก็ควรรองพื้นเวลาเราปลูกไม้กระถางนะครับใส่วัสดุปลูกไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย สักประมาณสัก1 ใน 3ใส่สารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชรองไปก่อนเพื่อที่ป้องกันพวกแมลงกัดกินรากต้องใส่ก่อน ถ้าเราใส่ทีหลังอาจจะช่วยได้แต่จะช้าหน่อยแต่ถ้าหากเราใส่รองก้นหลุมไว้ตั้งแต่แรกรองก้นกระถางแต่แรก อันนี้จะป้องกันพวกแมลงได้เลยแต่ก่อนสารตัวนี้เขาจะใช้กันก็คือจะใช้พวกฟูราดานรองก้นหลุมแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกใช้แล้วครับฟูราดานเขาห้ามใช้แต่มันจะมีสารชนิดที่ออกฤทธิ์ใกล้เคียงกันลองไปถามแม่ค้าดูนะครับว่า สารที่ออกฤทธิ์ป้องกันกำจัดแมลงทางราก ที่ใส่รองก้นหลุม มีจำหน่ายไหมมียี่ห้ออะไรเราก็ซื้อตัวนั้นนะครับมาไว้ใช้สำหรับรองก้นหลุมต่อมาก็จะตอบคำถามมีอยู่2คนถามนะครับเกี่ยวกับระบบสปริงเกอร์การดูแลสนามหญ้าการให้น้ำนะครับว่าการให้น้ำจุดหนึ่งควรเปิดกี่นาทีนะครับอีกคนก็ถามคล้ายๆกันก็เลยมาตอบเลยครับก็คือคุณธนวัฒน์ว่าหลังจากติดตั้งสปริงเกอร์ไปแล้วนะควรจะตั้งเวลาต่อครั้ง กี่นาทีเพื่อจะให้ได้น้ำกี่ลิตรอะไรประมาณนี้ครับก็คือควรตั้งเวลารดน้ำอย่างไรเช่นทุกๆกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีก็คือจะถามว่าควรจะตั้งเวลาในการรดน้ำกี่นาทีกี่ชั่วโมงถึงจะเพียงพอใช่ไหมครับ คำถามนี้ถามมาเป็นคำถามที่คลุมเครือ ก่อนอื่นผมจะย้อนไปก่อนนะครับว่าการตั้งระบบสปริงเกอร์รดน้ำที่บ้านเรา ต้องถามก่อนว่าพืชชนิดนั้นเป็นต้นไม้หรือเป็นสนามหญ้าหากเป็นสนามหญ้าการรดน้ำก็จะใช้เวลาอีกแบบแต่ถ้าหากเป็นต้นไม้ยืนต้น ที่เราเดิน หัวสปริงเกอร์ไปแต่ละตำแหน่งแต่ละจุดของต้นไม้ก็จะกินน้ำอีกแบบ เพราะว่าต้นไม้รากมันจะอยู่ลึกลงไปมากกว่าหญ้า ดังนั้นการเปิดการให้น้ำก็จะต้องใช้น้ำปริมาณเยอะกว่าสนามหญ้านะครับ และผมจะต้องถามคุณกลับไปว่าปั๊มน้ำที่คุณติดตั้งที่บ้านคุณเป็นปั๊มน้ำขนาด 1 นิ้วหรือ 2 นิ้ว เพราะว่าปั๊ม 1 นิ้วกับ 2 นิ้ว เปิดน้ำ 1 นาทีก็ได้ปริมาณน้ำที่แตกต่างกันแล้ว ปั๊ม 1 นิ้ว เปิดน้ำ 1 นาทีได้น้ำกี่ลิตร ปั๊ม 2 นิ้ว ดูดน้ำ 1 นาทีได้กี่ลิตร คร่าวๆนะครับก็คือปั๊มนิ้ว 1 นาทีนะครับ จะให้น้ำอยู่ที่ประมาณ 100 กว่าลิตร ปั๊ม 2 นิ้วจะให้น้ำอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าลิตร แล้วทีนี้หลังจากที่เรารู้ว่าปั๊มน้ำที่เราใช้ที่บ้านมันกี่ลิตร ก็ไปดูที่ตัวปั๊มนะครับว่ามันลดน้ำกี่ลิตรต่อนาทีหรือต่อชั่วโมง หรือไม่งั้นคุณก็ดูตัวเลขที่มันติดปั๊มหรือไม่ก็ถามคนที่เราซื้อมานะครับว่าปั๊มตัวเนี้ยมันจ่ายน้ำ1 นาทีกี่ลิตรนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าปั๊มน้ำที่บ้านคุณ 1 นิ้วใช้น้ำ1จ่ายน้ำ110 ลิตรต่อนาที เสร็จเรียบร้อยก็ต้องมาดูท่ออีกที่คุณเดินบางคนนะครับอาจจะเดินท่อเมนเป็น 1 นิ้ว บางคนอาจจะลดท่อนะครับคือเดินมา 1 นิ้วแล้วลดจากท่อนิ้วกลายเป็น 6 หุนเป็น 4 หุนไปอีก ปริมาณน้ำตรงนั้นก็จะแตกต่างกันไปอีกนะครับดังนั้นการวางระบบสปริงเกอร์นะครับมันจะต้อง match กันก็คือคุณจะต้องรู้นะครับว่าปั๊มน้ำคูณ 1 นาทีดูดน้ำกี่ลิตร ท่อเมนคูณ 1 นาทีจ่ายน้ำได้กี่ลิตร แล้ว 1 โซน 1 ครั้งที่คุณเดินท่อน้ำไป คุณใช้หัวสปริงเกอร์กี่หัว และแต่ละหัว 1 นาทีจ่ายน้ำออกไปกี่ลิตรนะครับสมมุติว่าคุณมี 5 หัวสำหรับรดน้ำและ 5 หัว 1 นาทีจ่ายน้ำต่อหัวอยู่ที่10 ลิตรสมมติ 1 นาที 10 ลิตร หัว 1 จ่ายน้ำ 1 นาที 10 ลิตร คุณมี 5 หัว แสดงว่า 1 นาทีปั๊มตรงนั้นจ่ายน้ำต่อพื้นที่ตรงนั้นคือ 50 ลิตร 1 นาที 50 ลิตรนะครับ เราจะได้รู้ว่า 1 นาทีทั้งหมดต่อครั้งที่เปิดน้ำมันใช้กี่ลิตรนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะย้อนแย้งมาหากันหมดนะครับ หัวทั้งหมดมีกี่หัวเปิด 1 ครั้งใช้น้ำกี่ลิตรท่อนะครับ 1 นาทีจ่ายน้ำออกไปได้กี่ลิตร ปั๊ม 1 นาทีดูดน้ำจ่ายได้กี่ลิตร คือของพวกนี้นะครับมันจะสัมพันธ์กันหมดเลย แล้วทีนี้คุณมาถามผมว่าปั๊มน้ำเนี่ยควรเปิดสปริงเกอร์นะกี่นาทีต่อครั้ง ผมจะตอบตรงนี้ไม่ได้แล้วครับ ผมจะตอบให้คุณไม่ได้ว่านาทีละกี่ครั้ง แต่ผมจะใช้ประสบการณ์ตอบคุณง่าย ๆ ก็คือนะครับ ให้คุณนะครับ เปิดสปริงเกอร์ครั้งแรกของคุณนะครับ ก่อนที่คุณจะรดน้ำรอให้บริเวณสนามหญ้าแห้งเลยนะครับ คือเวลาที่คุณจะรดน้ำรอมันแห้งเลย แล้วคุณจับเวลาดูนะครับสมมุติรดไป 1 นาที คุณเปิดเลยปั๊บจับเวลาดู 1 นาทีนะครับเสร็จแล้วคุณปิดเสร็จแล้วคุณไปดูที่สนามหญ้าคุณ สมมติคุณเปิดสปริงเกอร์สนามหญ้านะครับ ไปดูนะครับ เอานิ้วจิ้มลงไปนะครับว่าสนามหญ้ามันเปียกหรือยัง ถ้ามันไม่เปียก คุณก็ไปเปิดเพิ่มดู เช็คไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนรู้ว่านะครับ อันนี้คือวิธีลัดนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณวางปั๊มกี่นิ้ว ท่อเมนกี่นิ้ว สปริงเกอร์มีกี่หัว คือผมไม่รู้ตรงนั้นนะครับ ว่าจะตั้งกี่นาที ผมเลยรวบยอดใช้วิธีลัดให้คุณง่าย ๆ ก็คือไปเปิดสปริงเกอร์ของคุณนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาดูว่ากี่นาทีนะครับ ที่ความชื้นตรงนั้นนะครับ น้ำมันซึมไปหารากหญ้าคุณ แล้วคุณดูแล้วมันเพียงพอ คุณก็บันทึกตรงนั้นไว้ และคุณก็ใช้เวลาตรงนั้นนะครับ เป็นตัวเป็นเกณฑ์ในการตั้งเวลาในการรดน้ำนะครับ สมมุติคุณเปิด 5 นาทีแล้วมันชุ่มฉ่ำพอดีน้ำพอดีเลยกับสนามหญ้า คือดูแล้วเปียกพอดีมือจิ้มลงไปโอ้โหรากหญ้าชื้นได้น้ำดี คุณก็ดูเอาว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสม แต่ถ้าหากเปิดไปแล้วเอามือไปจิ้มดูโอ้โหข้างล่างดินยังแข็งอยู่เลยนะครับ ยังแห้งอยู่เลยแหวกแหวกแหวกดูแถวๆนั้นนะครับ ก็แสดงว่าปริมาณน้ำยังไม่เพียงพอ อันนี้คือวิธีลัดนะครับที่มาแนะนำการที่จะวางระบบสปริงเกอร์แต่ละครั้งนะครับ จะต้องคำนวณตั้งแต่พื้นที่ทั้งหมดเราใช้สปริงเกอร์กี่หัวนะครับ และกี่หัวแล้วก็ย้อนมาหาท่อนะครับ สมมุติว่าคำนวณหัวเรียบร้อยคำนวณท่อคำนวณปั๊มแล้วก็ไปคำนวณสต็อกน้ำอีกทีว่าสต็อกน้ำทั้งหมดเนี่ยเพียงพอกับการรดน้ำทั้งหมดของพื้นที่เราไหมถ้ามันไม่เพียงพอก็ต้องเพิ่มสต็อกน้ำนะครับผมอันนี้ก็คือคร่าวๆของการวางระบบสปริงเกอร์ครับ อีกคำถามนะครับที่ถามว่านี่เป็นคลิปขุดย้ายต้นไม้นะครับว่า ถ้าขุดย้ายต้นไม้แล้ว เกิดมันช็อกตายหรือใบแห้งกรอบควรทำยังไงถ้าหากว่าอาการที่มันแสดงออกมามันช็อกและแห้งตายแล้ว อันนี้นี่คือถ้ามันตายแล้วก็ผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณดูอาการแล้วมันช็อกเหี่ยวนะครับ ใบมันเหี่ยวมันช็อก มันโทรมทีแรกนะครับ ถ้าคุณเห็นตั้งแต่วันสองวันแรกนะครับ ให้คุณรีบตัดแต่งกิ่งลดการคายน้ำนะครับ แต่สาเหตุที่มันเกิดอาการนั้นมันมีสาเหตุได้หลายอย่างนะครับ หนึ่ง อาการขาดน้ำและคายน้ำเยอะนะครับ สำหรับไม้ขุดล้อมนะครับ สอง ขั้นตอนการขุดล้อมผมไม่แน่ใจว่าคุณได้ขุดดีไหม ถ้าคุณขุดแล้วตุ้มได้ตุ้มมาไม่ดีนะครับ ตุ้มอาจจะเกิดการแตกดินในตุ้มแตกหลุดออกจากรากเยอะ ถ้าเป็นอาการนี้ก็ลำบากครับสำหรับไม้บางชนิดนะครับ ถ้าเกิดว่าตุ้มแตกนี่ก็โอกาสตายก็จะมีสูงนะครับ แต่ถ้าหากเป็นต้นไม้ที่ตายยาก ถึงแม้จะตุ้มแตกนะครับ ก็ยังไม่ตายนะครับ เอาง่ายๆนะครับที่ผมยกตัวอย่างต้นที่ตายยากนะครับ ก็คือต้นลีลาวดีนะครับ หากคุณขุดล้อมย้าย ถึงแม้ว่าตุ้มมันจะแตกนะครับ เอาไปปลูกนะครับ ยังไงต้นนี้ก็ไม่ตาย เพียงแค่คุณลิดใบมันทิ้งแค่นั้นครับ เดี๋ยวมันก็แตกใบใหม่นะครับ แต่ถ้าหากเป็นอาการอย่างที่คุณบอกถามผมมานะครับ เกี่ยวกับว่า ถ้าหากขูดต้นไม้ย้ายต้นไม้แล้ว มันแสดงอาการนะครับ ใบเหี่ยวจะเริ่มแห้งแล้ว ต้องรีบลดการคายน้ำคือตัดแต่งกิ่ง และก็ใส่น้ำยาเร่งรากก็คือ B1 นะครับ ผสมน้ำลดน้ำลงไปสำหรับเร่งรากกระตุ้นการเกิดราก แต่ถ้าหากว่ามันแห้งแล้ว ต้นไม้ขุดล้อมเกิดอาการใบแห้ง ถ้าเป็นอาการใบแห้งแล้วไม่ร่วงคาต้น แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ตายมีสูงแล้วครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันยังเกิดอาการเหี่ยว แล้วก็แห้งแล้วทิ้งใบ อันนั้นโอกาสรอดยังพอมีนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่ง ถ้าหากคุณขุดย้ายต้นไม้มาปลูก แล้วก็มันมีอาการนี้นะครับ มันเกิดจากหลายอย่าง บางทีก็อาจจะน้ำท่วมขังปริมาณน้ำเยอะเกินไปนะครับ คุณรดน้ำหรือคุณอาจจะปลูกต้นไม้ลึกเกินไป แล้วรดน้ำน้ำมันท่วมขังนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้ชนิดนั้นอาจจะตายได้ ผมก็เคยมีประสบการณ์ที่ทำให้ต้นไม้ตายนะครับ ต้นไม้บางชนิดที่ผมไม่รู้ไม่ รู้จักมาก่อนไม่ทำความคุ้นเคยมาก่อนนะครับผมเอาดินไปถมเขาเยอะๆนะครับ ถมบริเวณโคนรากเขาเยอะๆ ไม้บางชนิดไม่ตาย แต่ไม้บางชนิดนะครับ แสดงอาการใบเหลืองและทิ้งใบพอทิ้งใบปั๊บทิ้งทั้งต้น ทีแรกนึกว่าทิ้งใบเฉยๆไม่เป็นอะไร กลายเป็นว่าพอทิ้งใบปุ๊บตายเลยครับ เป็นอย่างนี้ก็มีนะครับ ดังนั้นถ้าหากเป็นไม้ขุดล้อม อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าหากแสดงอาการเกี่ยวกับใบเหี่ยวแห้งและใบร่วงแล้วก็รีบนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องดูตั้งแต่แรกนะครับ ว่าถ้าเขาเหี่ยวแล้วนะครับ ให้รีบตัดแต่งใบอันดับแรกเลยนะครับ ตัดแต่งใบแต่งกิ่งนะครับ เพื่อลดการคายน้ำแล้วก็ให้สารคือพวกน้ำยาเร่งรากนะครับ ใส่ลงไปที่รากนะครับ ลดลงไปในโคนต้นนะครับอันนี้สำหรับคำถาม คลิปเกี่ยวกับการขุดล้อมย้ายต้นไม้นะครับ ครับคำถามต่อมา คุณมารีรัตน์นะครับถามมาว่าต้นชมพูพันทิพย์ซื้อมาปลูกแล้วประมาณ 1 ปี อีกประมาณเท่าไหร่ถึงจะออกดอกจากประสบการณ์ผมเคยซื้อต้นขนาดสูงประมาณเมตรกว่าต้นเล็กๆเลยนะครับ มาปลูกนะครับหลังจากนั้นปีกว่าถึง2ปีตอนนั้นลำต้นเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ2นิ้วหรือ2นิ้วกว่าหน่อยๆความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรกว่าถึง3เมตรตอนนั้นเขา ทิ้งใบแล้วก็ออกดอกแต่ดอกไม่เยอะนะครับ มีดอกพอประมาณ ก็แสดงว่าถ้าหากปลูกตั้งแต่ต้นเล็กก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 ปีและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ได้รับแสงแดดดีน้ำไม่ท่วมขังเยอะเกินไประดับน้ำใต้ดินไม่สูงคือถ้าปลูกแล้วน้ำมันขังชื้นแฉะไม้ชนิดนี้มันก็ไม่ชอบเหมือนกันดังนั้นถ้าถามผมถ้าโดยปกติแล้วถ้าเขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาชอบ อย่างเช่นพื้นที่โล่งมีแสงแดดเพียงพอแล้วก็น้ำไม่ท่วมขังใช้เวลาปลูกตั้งแต่ต้นเล็กจนสูงถึงประมาณ2เมตรกว่า3เมตรก็จะออกดอกก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1-2 ปีหรือ3ปีประมาณนี้แต่ถ้าหากไปปลูกเบียดกับต้นไม้ใหญ่เยอะๆปลูกชิดๆกันอันนี้ก็ไม่แน่นะครับว่าเขาจะออกดอกไหมเพราะว่าต้นไม้บางทีถ้ามันมีต้นใหญ่คุมไว้ปริมาณแสงที่มันได้มันไม่เพียงพอก็อาจจะทำให้การออกดอกนั้นอาจจะไม่มีดอก แต่อาจจะมีใบมีทรงพุ่มที่เจริญเติบโตสูงขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆครับต่อมาถามมาว่า ต้นตีนตุ๊กแกจะปลูกใส่ตรงไปผนังเลยได้ไหม จริงๆแล้วตีนตุ๊กแกนะครับเวลาเราปลูก แล้วให้มันเลื้อยขึ้นตรงรั้วหรือผนังไม่จำเป็นต้องไปปลูกตรงผนังคือพูดง่ายๆก็คือปลูกตรงดินที่ใกล้ๆบริเวณผนังที่เราจะให้เลื้อยนั่นแหละ คือต้นตีนตุ๊กแกถ้าหากปลูกลงดินสักระยะหนึ่งรากของเขาก็จะหาอาหารบริเวณนั้นพอเขาหาอาหารได้แล้วก็จะค่อยๆเลื้อยแล้วก็รากของเขาครับจะยึดเกาะแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆยึดเกาะยึดเกาะไปเรื่อยๆรากของเขาจะแข็งแรงทรงตัวได้ดีนะครับตีนตุ๊กแกถ้าหากปลูกไปนานๆถ้าเราไม่ตัดแต่ง รากที่มันขึ้นเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับรากก็จะมีขนาดใหญ่บางที่ถ้าต้นแก่เขาเลื้อยของเขาอาจจะมีขนาดใหญ่แล้วก็โยออกมาจากผนังเยอะเลยเราจะต้องทำการตัดแต่งตลอดนะครับเพื่อให้ ไอตีนตุ๊กแกน่ะมันเลื้อยแนบไปกับผนังให้มันสวยถ้าหากว่าไม่ตัดแต่งมันก็จะดูรกๆแล้วก็เลื้อยออกมาเสียทรง ดังนั้น ต้นตีนตุ๊กแกถ้าหากจะปลูกก็คือปลูกตรงบริเวณดินที่คน ใกล้ๆกับข้างล่างโคนของผนังรั้วหรือว่าผนังปูนตรงไหนก็ได้ที่เราจะให้เขาเลื้อยครับก็คือปลูกลงดินเหมาะที่สุดนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถาม ที่ถามมานะครับสำหรับปัญหาที่ท่านผู้ชมทางบ้าน ถามเข้ามา ถ้าหากมีเวลาก็จะเอามาตอบมาพูดมาตอบตรงนี้ แต่อันไหนที่ตอบไม่ทันไม่ได้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามกันมานะครับหากคลิปไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากพูดอะไรผิดพลาดไปนะครับ แต่ถ้า มีคำถามอะไรที่ผมตอบ ได้และมีเวลาผมก็จะมาตอบให้นะครับผมแล้วก็จะพยายามตอบคำถามทุกๆคำถามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ